สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นปืนใหม่ของซีซั่นหกกันนะฮะ อย่างที่เรารู้กันดีว่าปืนซีซั่นหกที่มันเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่สองปืนใช่ไหมก็คือเป็นปืน Assault Rifle แล้วก็ปืน Marksman Rifle แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเล่น Assault Rifle ก่อนละกัน Assault Rifle ที่เข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้เนี่ยก็คือปืนนี้ครับผม AS VAL นั่นเองนะฮะ แต่เดี๋ยวผมขอเล่าวีรกรรมของ AS VAL ก่อน คือ AS VAL เนี่ยตอนแรกที่มันเข้ามาเว้ย มันมีความ broken ของมันอยู่อย่างหนึ่งก็คือกระสุนของมันนี่แหละ กระสุนที่มัน broken น่ะคืออันนี้เว้ย เอส พี พี สิบ Round Max คือความ broken ของมันน่ะก็คือสามารถยิงทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย อันนี้คือความ broken ของมันเว้ยที่มันเกิดขึ้นตอนที่มันเข้ามาแรกๆ ตอนแรกผมกะว่าจะเอามาถ่ายคลิปแล้วด้วยแต่ไม่ทัน แต่ถามว่าเล่นทันไหมเล่นทันนะ ผมถึงบอกตอนคลิป FAMAS Under Barrel Shotgun ไงว่า คืออะไรที่มัน broken อ่ะผมกะจะรีบเอามาทำก่อนไง แต่ไอ้กระสุนเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะโดน nerf เร็วขนาดนี้ คือยิงจากต้น map ไปสุด map อะทะลุทุกอย่าง เล่น hardcore นี่คือเห็นผลทันตาเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นนะปืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแบบสามแบบก็คือแบบไม่แต่งแบบแต่งแล้วก็แบบแต่งแบบกระสุน เอส พี พี แต่แบบไม่แต่งในของปืนเนี่ยกระสุนมีแค่ยี่สิบนัด แล้วคือปืนนี้ fire rate มันค่อนข้างเร็วด้วยนะแล้วยิงยี่สิบนัดอ่ะปรึ๊ดหมดปรึ๊ดหมด คือเป็นอะไรกันวะ ปืนที่เข้ามาใหม่หลังๆอ่ะชอบแบบกระสุนน้อยๆตั้งแต่ไอ เอ บี ซี ไนน์ แล้วเป็นอะไรกันมากวะ ปืนใหม่ๆมันชอบเอากระสุนแบบยี่สิบนัดมายี่สิบห้านัดมาเออเล่นอะไรดีวะอ่ะนี่แล้วกัน hard point kill สันคิวลืมไม่ได้ลืมไม่ได้เลยครับ เป็นธรรมเนียมของคลิปเราอยู่แล้วนะฮะถ้าจะเล่นปืนใหม่เนี่ยเราต้องมีลายดามันคัตก่อนถึงจะถ่ายคลิปได้ ถ้าไม่มีลายดามันคัตผมไม่ถ่ายคลิป นี่ฮะลายดามันคัตต้องใส่ทุกคลิปฮะใส่ทุกคลิป ไม่ได้ลายดามันคัตผมไม่ถ่าย แต่ปืนนี้เนี่ยมันไม่มี muzzle นะ เพราะหัวมันเนี่ยมันเป็น suppressor อยู่แล้ว อันนี้แบบปกตินะเลงก็ปกติเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโผล่หัว โอ้โห มีตัวซ้ายมา อ่ะอันนี้แบบ hip fire นะ เนี่ยหมดแล้ว เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมปืนหลังๆอ่ะมันชอบเอาปืนแบบกระสุนน้อยมาให้วะ ส่วนอันเนี้ยแบบ เอ ดี เอ็น นะ โอ้โห ก็ดีดีวะดีดีวะแต่แบบนี้ผมไม่ค่อยเล่นโหมด hard point ว่ะเลยไม่รู้จุด เฮ้ยนี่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 เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย คอนเทนต์เหรอ โอ้ โอ้ยโห โอ้โห มันยิงข้ามหน้าต่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเองจะใช้สูตรนั้นไม่ได้แล้วนะเพื่อน มันแก้แล้วนะ โอ้ย โอ้โห อยู่กันขนาดนี้ อืมปืนฟาดไปเลย เอ้า โอ้โห ขึ้นขวางทำไมเนี่ย โอ้โห ไปไปย้ายย้ายจุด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  สวยเพื่อน โอ้โหมันเอามีดมาเลย เดสเนไปดีกว่าปะ เฮ้ยเนื้อฟิมอแฮกดิแฮกดิเออรออะไรอ่ะโอ้โหเพื่อนรีบทำไมวะ จะแฮกโอ้โหเพื่อนก็รีบเกิน อย่ายืนซ้อนดิเฮ้ย โอ้โหอยู่หลังรถเคนเลยไปไปจุดต่อไปก็ได้วะ อืม เออ movement จริงด้วย movement จริงด้วย นี่ตัวนี่ตัว ไปดักยิงมันตรงนี้ดีกว่าวะ โอ้ยกระสุนหมดก่อน เฮ้ยโอ้โหเนี่ยผมถึงบอกไงว่ายี่สิบนัดเนี่ยโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย บางทีหัวร้อนก็มีเหมือนกันนะ อยู่เนี่ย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  สไลด์ไปหนึ่งที ข้างหน้ามีหลายตัวเลยเยอะเยอะ นี่ไงอยู่นี่ไงแฮก trophy แป๊บนึง มีนี่ไง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง โอ้โหดีนะเพื่อนช่วย โอ้ยโอ้โหมาอะไรตอนนี้วะเนี่ยเนี่ยเบื่อมากเนี่ยปัญหาเน็ตเนี่ยดูดิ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 เดี๋ยวจบตอนนี้ผมคงไปรีเน็ตแป๊บนึงแล้วล่ะอยู่ๆทำไม packet loss มันขึ้นวะตั้งแต่แบบเริ่มเกมมามันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะอ่ะมาถึงแบบแต่งกันบ้างดีกว่ามาแน่นอนเว้ยถ้าแบบแต่งอ่ะสามสิบนัดต้องมาแน่ๆเว้ยคืออย่างน้อยมันก็ยังต่อเวลาชีวิตได้อยู่ใช่ไหมล่ะถามว่าสองตัวได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ ก็ไม่ชัวร์เพราะว่าด้วยความมันยี่สิบนัดไงเราไม่รู้ว่าจะยิงโดนนัดไหนบ้างอย่างเงี้ยเอาสามสิบนัดชัวร์ๆไปก่อนมาแล้วก็ barrel barrel นี่ผมเอาตัวเน้น range เลยไอเนี่ย วี แอล เค สองร้อย มิลลิเมตร โอ ซา เนี่ยเพิ่มทั้ง damage range แล้วก็ bullet velocity ด้วย Foregrip นี่ไม่ต้องถามเลย Ranger Foregrip อยู่แล้วส่วนอันที่สี่ก็เนี่ย rear grip เนี่ยอ่า Rubberized อันสุดท้ายถ้าไม่ optic ก็สต็อกก็ได้นะถ้าอย่างสต็อกเนี่ยก็ตัวนี้เลย วี แอล เค Strelok เนี่ยเพราะว่าสต็อกตัวเนี้ยมันเพิ่ม recoil control ด้วยเว้ยไม่ค่อยมีนะสต็อกที่เพิ่ม recoil control อ่ะส่วนใหญ่สต็อกมันก็เพิ่มแค่พวก aiming stability แล้วก็ aim walking steadiness ใช่ไหมล่ะเออแต่อันนี้มันเพิ่ม recoil control ด้วยเว้ยหรือไม่ก็ถ้าไม่ลงกับสต็อกก็ลงกับ optic ก็ได้ถ้าไม่ reflex ก็เป็นตัวพวก holo ก็ได้อะอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแต่งอย่างเงี้ยแล้วกระสุนนะก็สลับระหว่างสามสิบกับ เอส พี พี สิบราวเนี่ยเปลี่ยนกระสุนก็คือแต่งอย่างนี้เหมือนกันเลยแต่ผมบอกเลยนะกระสุน เอส พี พี อ่ะ ที ที เค เร็วอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสองนัดเนี่ยเราประกันตายแน่นอนเว้ยมันทำให้ผมนึกถึง เอ็ม หนึ่งสี่ ใน Modern Warfare สาม เลยที่แบบยิงสองนัดตายเลยแล้ว fire rate อะเร็วด้วยนะเอออ่ะเดี๋ยวนี้ยิงแบบ hip fire ให้ดูก่อนนะ โอ้ก็ยังดีอยู่อะอันนี้แบบ เอ ดี เอส นะ มันก็ดีดช้าแต่ก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะแต่ก็ช้ากว่าแบบไม่แต่งอะ เออว่ะแต่ถ้าแต่งอย่างเงี้ยเล็งช้าอยู่นะช้าหน่อยนึงนั่นเนี่ย นี่ไงโอ้โหแอบอยู่ตรงโต๊ะสนุกอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อีกสักเกมหนึ่งดีกว่ามาโอ้แล้วเข้ามากลางเกมแล้วแต้มนำห่างจ้าดเลยแต่ถามว่าแต่งอย่างนี้ดีไหมมันมันก็พอไปได้เพราะว่าดีดช้าแต่ไม่ได้ดีดช้าอะไรขนาดนั้นอะดีดช้ากว่าไม่แต่งอะใช่แต่มันไม่ได้ดีดช้าไปมากกว่าเดิมเท่าไหร่อะแต่มันได้เรื่องระยะด้วยไงเออรัดให้มันได้อย่างนี้ดูวะต้นเกมเดี๋ยวผมเล่นแบบสามสิบนัดก่อนแล้วเดี๋ยวผ่านไปสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นกระสุน เอส พี พี เดี๋ยวโอ้โหเกิดมาโดนเต็มแท็กเลย โอ้โหโหโห จะฆ่าตัวซ้ายตัวขวามันมาเยอะด้วย บางทีปิงนี่ก็ทำไม่อยากให้เราเล่นเหมือนกันนะเนี่ยดูดิทั้งปิงทั้งแพ็กเกจร้อนเนี่ย นอนเนียนเลยนะนอนเนียนเลยนอนเนียนเลย ตรงนี้มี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  นี่ไงขอแฮกละกัน โอ้โหแล้วมันเพิ่งใช้สเต็มด้วย ดูดูต้นแฮกต้นแฮกต้นแฮก โอ้โหสไลด์มาเลย เนี่ยแล้วคือกระสุนมันเพิ่มมาให้สุดแค่สามสิบนัดเนี่ยนะไอ้บ้าบางทีสามสิบนัดผมว่ามันก็ยังไม่พอว่ะ ไปผมว่าเปลี่ยนเป็นกระสุน เอส พี พี แล้วกันมากระสุน เอส พี พี เนี่ยมันได้ Aim Down Sight Speed Damage Movement Speed แล้วก็ Bullet Penetration ด้วยไอ้ Bullet Penetration เนี่ยก็คล้ายๆกับ เอฟ เอ็ม เจ เลย เนี่ยมันนิ่งกับกระสุนเนี่ยแล้ว fire rate มันเร็วด้วยนะเนี่ย อันนี้คือผมกดย้ำๆเลยนะคือ Damage รับประกันสองนัดตายแน่ๆอ่า แล้วปืนเนี่ยมันยิงทะลุได้อยู่นะ เนี่ยมันยิงทะลุได้อย่างเงี้ย แต่แต่ก่อนนะไอ้กระสุนเนี่ยมันยิงทะลุจากต้น map ไปสุด map อะยังได้เว้ยแต่ว่า Infinity Ward อะมันไอ้นี่ละมันแก้ละ เนี่ยมันทะลุอย่างเงี้ยมันทะลุอย่างเงี้ยแต่ก่อนอะผมยิงทะลุอย่างเงี้ยจากต้น map ไปสุด map อะยังได้เว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนแก้ให้ระยะทะลุมันมันไม่ไกลกว่าเดิมละ ข้างบนใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเนี่ยสองนัดตาย โดนไปเลยเนี่ยสองนัดเนี่ยอ่ะยืนหาถอยยืนหาถอยยืนหาถอย เนี่ยสองนัดตายสองนัดตาย อ่าวัดเด้วัดปะล่ะวัดปะล่ะเดี๋ยวเส้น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  เข้าหัวไปเด้เข้าหัวไปเด้ เนี่ยขนาดระยะกลางอ่ะสองนัดยังตายอ่ะ <laughs> นี่ไงนี่ไงเอ้ยเอ้ย อุ้ยโดนหัว โอ้โห โหขนาดระยะไกลขนาดนั้นอะสองนัดยังตายอะ เนี่ยแต่เสียตรงที่ว่ามันมีแค่สิบแม็กเนี่ยสิบแม็กเนี่ยบางทีเรากดย้ำๆเนี่ยกระสุนหมดเร็วอ่ะ แต่กระสุน เอส พี พี อ่ะยิงเพลินยิงเพลินจัดๆเลยอ่ะ โอ้โห อืมอืมขอหัวนัดสุดท้ายหน่อยเถอะอืมอืมขอต่อขอต่อหน่อยขอต่อหน่อยโอ้ยค่าได้สามสิบเก้าตัวได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ผมว่ากระสุนเนี้ยมันดีกว่าฟอร์นะเว้ยเพราะฟอร์ตอนเนี้ยมันยังมีสามนัดตายบ้างไงแต่เนี่ยคือส่วนใหญ่สองนัดตายเว้ยแต่ถ้าเป็นกระสุนปกติเนี่ยก็รัวใช้ได้อยู่นะแต่อยากรู้ว่า fire rate มันเทียบกับปืนอะไรได้บ้างวะอ่ากิโล เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ก็ยังได้ M เอ้ย ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ เออว่ะ fire rate มันพอๆกับ ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ เลยนี่หว่าอ่าทาสองหนึ่งเอ้ยทาสองหนึ่งก็ได้ ซิกห้าสองโอ้ยซิกห้าสองยิงช้ากว่าว่ะอ๋อ fire rate มันเท่ากับ ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ นี่หว่าแต่ถ้าใกล้เคียงก็ใกล้เคียงกับทาสองหนึ่งแล้วก็ เอ็ม สี่ เออว่ะโอเคนี่แหละคือปืน AS VAL นะผมถูกใจปืนนี้อยู่นะถ้ามันเป็นกระสุน เอส พี พี อ่ะเพราะมันยิงสองนัดตายเลยเชื่อว่าล่ะแล้ว fire rate มันเร็วด้วยนะแต่ถ้าใครที่เพิ่งปลดล็อกมันเนี่ยก็ทนเล่นไปหน่อยแล้วกันยี่สิบนัด <laughs> แต่ก็พอยิงได้นะยี่สิบนัดอ่ะแต่พอยิงจนหมดแล้วไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาต่อกับปืน เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด หรือชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือ อาร์ เจ็ดร้อย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปละโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบาย